สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox กันด้วยนะครับวันนี้กลับมาใน map ขุดดินกันอีกเช่นเคยนะก็อาจจะเห็นคลิปนี้ถี่ๆนิดนึงนะครับเนื่องจากกำลังติดอยู่ <laughs> เอามาคลิปนี้จริงๆผมจะไปตามหาที่ขุดที่ ไม่รู้ว่าดีที่สุดหรือเปล่านะแต่น่าจะดีระดับหนึ่งแล้วกันซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ย ถึงผมจะพูดอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ภูเขาตรงนี้คืออะไรเนี่ยมีภูเขาด้วยเหรอ ภูเขาคือที่ไหนอะอ๋อเดี๋ยวนะ คือในโนกวิวเนี่ยเหมือนจะมีอยู่แค่อันเดียวนะครับที่มีนะคือเขาบอกว่าอยู่ตรงภูเขาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไปดูภูเขาก่อนนะครับว่าภูเขาที่เขาว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคือจริงๆในแมปนี้เนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ <laughs> โอ้โหโคตรใหญ่เลยแล้วก็ขุดได้แทบจะทั่วเลยนะครับเนี่ยพื้นที่ที่เป็นแบบนี้เนี่ยขุดได้นะครับคนนี้คือใครเนี่ย เจ้าของนะครับเจ้าของรัฟเฟิล ไม่คุยดีกว่า <laughs> จะไปขุดหาอะไรบางอย่างคือมันต้องไปภูเขาเหรอเกี่ยวไหมเพราะว่าที่ผมสงสัยเนี่ยมันไม่มีภูเขานะตรงนี้ก็เป็นโรงงานสักแห่งหนึ่งนะครับที่ก็ทำอะไรไม่ได้นะผมคิดว่าตรงนี้น่าจะขุดได้นะครับเดี๋ยวจะลองขุดดูนะไม่ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ดูหน่อยตรงนี้ได้นะครับแล้วลองดูสักเล็กน้อยนะครับว่าตรงนี้จะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะเหมือนจะเป็นแอปเปิลไหมนี่ผมขุดได้แอปเปิลเหรอเนี่ยเรียบร้อยแอปเปิลจริงด้วยเท่าไหร่เอ่ยโอ้โหแอปเปิลโคตรแพง แอปเปิลโคตรแพงตรงนี้มีอะไรเนี่ยซื้อเครื่องสแกนสมบัตินะครับโอ้น่าสนใจนะเนี่ยอันนี้คือคนไร้บ้านนะ คุยเลยดีไหมคิดว่าน่าจะมีคนเยอะอยู่นะในที่นี้เนาะเดี๋ยวเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะยังไม่รู้จุดสักเท่าไหร่นะครับว่าต้องไปขุดตรงไหนเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปตามหาเกาะแล้วกันก็ไปทั่วๆนั่นแหละฮะเพราะว่าผมจะไปเช็ค ที่ขุดหน่อยนะครับว่าแต่ละเกาะเนี่ยมันมีที่ขุดแตกต่างกันหรือเปล่าสวัสดีครับคุณต้องมีเลเวล5โอ้โหเอ้ยโอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เลเวล5แล้วผมได้ถุงเงินมาด้วยนะซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองขายดูนะครับคือก่อนหน้านี้ผมกดขายทั้งคลังเนาะมันก็เลยดูจะขายไม่ได้นะเดี๋ยวจะลองขายแบบนี้ดูนะครับจึ๊บ ขายแบบนี้ได้ท่านั้นที่เหลือก็ขายออกไปให้หมดไปตอนนี้เลเวล5แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อเรือกันดีกว่าก็ขอยาแพงแล้วกันก็เอาเศษเรือมาแล้วกันนะครับ1,000ซื้อได้เลยมาไหมเศษเรือผมอย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยอย่าหนีมาก่อนมาก่อนใกล้ๆก่อนโอเค <laughs> จะหนีกันเฉย ไปหาเกาะต่อไปกันครับตรงนี้เป็น Pirates เดี๋ยวเข้าไปเปิดเกาะก่อนแล้วกันเนาะเป็นปราสาทโจรสลัดนะครับได้นี่ไงเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดเกาะให้เรียบร้อยดีกว่าเนาะจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างตรงนี้เป็นเกาะเดี่ยวๆโดดๆมีคนอยู่ด้วยเกาะมูลไปดูแป๊บหนึ่งคือตรงไหนอะในแผนที่ไม่มีแฮะ พื้นที่พิเศษเหรออุ้ยเอา What โอ้โหตกใจใครครับเนี่ยกัปเปิลมอสผู้ช่วยลองคุยหน่อยสิยินดีต้อนรับสู่หลุมโอ้ เดี๋ยวนะเหมือนเขาจะบอกว่าให้ตามหาเพื่อนนะครับที่มีลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยถ้าเราขุดเจอนะเราก็นำเพื่อนของคนเนี้ยมาคืนนะครับแล้วราชินีเนี่ยเขาก็จะเสนอที่ขุดที่น่าจะเจ๋งๆมั้งนะคิดว่านะเขาจะเสนอที่ขุดดีๆมาให้เรานั่นเองโอ้อันนี้น่าสนใจนะเนี่ยทำเลยดีไหมขุดตรงนี้ได้ไหมอะน่าจะได้อ่ะได้เอาไม่มีอะไรที่จะขุดที่นี่เอา <laughs> ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็ไม่มีคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องเป็นที่นี่ไหมหรือว่าก็น่าจะเป็นทุกเกาะนะถ้าเราขุดได้แล้วก็เอามาคืนเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับโอ้แต่คิดว่าน่าจะยากนะน่าจะยากอ่ะก็ได้รู้เรื่องอะไรแปลกๆก็ถือว่าดีครับอ่ะไปเดี๋ยวไปเปิดเกาะกันต่ออันนี้คือดินแดนลึกลับนะครับลึกลับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเกาะไหนเกาะนี้ โอเคได้ตรงนี้เหมือนจะมีหลุมยักษ์ด้วยนะทุกคนคิดว่าลงไปได้ไหม ผมไม่ลงดีกว่าปล่อยไว้งี้แหละเดี๋ยวไปดูที่อื่นเปิดเกาะเพิ่มเติมไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมขอขุดสักนิดละกันนะเพื่อจะเจออะไรแปลกๆก็เป็นไอเทมของเกาะนั้นๆนะผมคิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรพิสดารนะครับโอเคเรียบร้อยฮะ เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหถูกจัดแล้วแต่ละเกาะผมลืมเช็คเลยว่ามันมีที่ขุดแปลกๆไหม เหมือนจะมีนะเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นส่วนตรงนี้ก็มีกระเป๋านะครับ งั้นที่ไหนมันคือดีที่สุดล่ะใช่ไหมก็ต้องไปนั่งไล่ดูกันอีกเดี๋ยวนะสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งอันนี้ 26,000 เนาะ 26,000 มันดีไหมขอดูหน่อยนะ ก็ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งน้ำหนักสูงสุดได้แค่100 กิโลเองอะผมว่าไอ้พวกรักโลกผมเนี่ยมันยังดีกว่าอีกนะอันนี้จริงๆนะยังดูดีกว่าเพราะว่ามันขุดได้หนักๆเลยต่อไป วัดกรีกวัดที่ไหนเนี่ยใช่พื้นที่ที่เปิดได้ไหมเปิดได้นะครับโอเคก็เหลือแค่2เกาะเนาะที่ยังไม่ได้ไปเปิดตรงนี้ก็มีพั่วที่โอ้ราคาเท่า 8888 เลยดีไหมเนี่ยโอ้ใช้ได้อยู่นะอันนี้ใช้ได้อยู่แต่แพงอยู่นะครับก็มีโอกาส 25% ด้วยกันนะที่ไอเทมนั้นๆนะเมื่อขุดมาแล้วก็จะกลายเป็นทองเนาะโอเคก็มี NPC อยู่1ท่านด้วยกันนะก็ยังไม่คุยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะนานไปเปิดเกาะกันต่อต่อไปก็ Frost Permafrost What โอ้โหขาวโพลนเลยครับตรงนี้ขาวโพลนเลย What ใครน่ะผู้เล่นเหรอโอเคนึกว่าเป็น NPC ที่เดินได้แถวๆนี้ไหนพื้นที่ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูพวกที่ขุดกันฮะที่ขุดอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้วไหนดูซิราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ อันนี้ 75,000 ดูซิว่าดีไหม ก็ประมาณหนึ่งคิดว่าถ้าราคายิ่งสูงก็น่าจะดีขึ้นนะครับตรงนี้มีให้ใส่รหัสด้วยแฮะก็ใส่แล้วไม่ได้เอาไปขุดเฉยสวยแล้วทีนี้อุ้ยโอ้โห เดี๋ยวใครจะไปเล่นได้เนี่ยแบบนี้โอ้โห โอ้โหเล็กจัดโอ้น่าจะดีนะตะกี้นี้แต่ที่ขุดยังดีไม่พอเดี๋ยวขอสักชิ้นละกันนะตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับว่าจะขุดแล้วได้อะไรโอ้ทำไมผมเจอแต่ยากๆเนี่ยอันนี้ก็ยากแต่น่าจะพอได้อยู่มั้ง ไม่ได้ครับ <laughs> ยากเกินเข้ามาที่หมูนี้ก่อนนะมาเก็บพวกนี้หน่อยละกันเพื่อเพิ่มเงินสักเล็กน้อยนะครับมา ก็ได้มาจำนวนหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปเปิดเกาะต่อไปกันฮะเกาะต่อไป What เป็นพื้นที่ลอยฟ้านะครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันมาครับจอดครับผมจอดโอเค let's go นี่มีทางขึ้นแบบเท่ๆซะด้วยไหนดูซิว่าเปิดยังนี่ฮะเปิดและพื้นที่สุดท้ายคิดว่าน่าจะขุดไม่ได้นะครับ <laughs> น่าจะขุดไม่ได้โอ้เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากมายนะพื้นที่เล็กๆเลยแล้วก็เจอคนนี้อีกแล้วโอ้เขาใช้ที่ขุดดวงจันทร์เลยฮะน่าจะเติมมา โอ้เดี๋ยวนะซื้อได้เหรอโอ้ไม่ต้องใช้ Robux ก็ได้ครับซื้อเลยก็ได้ 67,000 โอ้น่าสนใจนะเนี่ยน่าสนใจเก็บเงินนั่งเล่นก็ซื้อได้แล้วครับไหนๆผมก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวขอคุยกับยักษ์จินนี่คนนี้หน่อยละกันนะโอ้เฮ้ยมีอะไรให้ฉันไหม อ๋อเป็นพ่อค้า <laughs> อ๋อเป็นพ่อค้าโอเคโอเคไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรถ้านั้นไอ้พวกที่อยู่ในนี้ก็ซื้อได้หมดเลยครับในเกมไม่จำเป็นต้องมาเติม Robux เนาะ งั้นพวกนี้พวกอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะอยู่สักเกาะหนึ่งนะถ้าดูจาก background ด้านหลังของเกาะเนี่ยอยู่เกาะไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมตามหาพวกนี้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันก็ขุดได้น้ำหนักที่สูงมากๆเหมือนกันนะก่อนไปนะครับเดี๋ยวเพื่อให้แน่ใจขอขุดสักเล็กน้อยนะตรงนี้มันจะดีไหมโอ้อันนี้ขุดได้อันนี้ขุดได้ไม่ได้ยากเกินไปละมาได้เลยเนี่ยเค้กเหรอโอ้โหมาสักก่อนยังดีเจอเค้กเรียบร้อยเท่าไหร่เอ่ยโอ้โห โอ้โหน้อยจะจัดดูคนอื่นครับคนอื่นนี่ได้อะไรบ้างเนี่ยเอ้ยได้อย่างเขาแล้วอันนี้ได้อย่างเขาแล้ว มาเลยฮะมาเลยฮะเรียบร้อยได้ทูตสวรรค์มานะครับเท่าไหร่150ครับผมทูตสวรรค์เอาเรื่องเดี๋ยวผมไปหาที่ขุดไอ้นั่นก่อน ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเกาะนี้นะเกาะโจรสลัดนะคือผมไม่ได้มาเช็คเนาะก่อนหน้านี้เดี๋ยวเข้าไปเช็คกันมาไหมไหนครับของอยู่ไหนเอ่ย นี่เจอแล้ว 18,000โอ้อันนี้ 22,000อ๋อดีไหมขอดูหน่อยนะ ได้ 3,500โอ้อะไรหลายๆอย่างก็ดีนะไหนขอดูที่พวกนี้หน่อยดิเนี่ยอันนี้มันได้ยัน 10,000 เลยอ่ะ น่าสนใจน่าสนใจอันนี้ 7,500 ดีไหมเอ่ย ก็ประมาณนึงแล้วกันเดี๋ยวรอซื้อนี่ดีกว่านะครับพวกอุตสาหกรรมเนาะ 18,000 เล่นสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยว่าแต่ช่างตีเหล็กนี่ผมกดคุยได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้เหรอเอาแล้วไปขุดเฉย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะขุดจะคุยขึ้นมาเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยเฮ้ยโคตรใหญ่เดี๋ยวติดไอ้นี่อีกรีไซเคิลมาจะได้อะไรจะได้อะไรขอแบบดีๆเลยนะแพงๆเลยนะเรียบร้อยโอ้โหน้ำหนักโอ้โหเอ็นวิวครับโอ้โหแต่ใหญ่มากครับราคา405โอ้โห โอ้แต่เป็นสีเขียวอะใหญ่มากๆครับเดี๋ยวผมจะสิงสถิตอยู่ที่เกาะนี้แล้วกันเพื่อทำการขุดแล้วก็หาเงินเนาะเอาไว้ซื้อที่ขุดใหม่ โอ้ย โอ้ ย มาครับมาฮะ Let's go โคตรแพงเลยพี่ อ่ะแต่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยมาไหมเปลี่ยนเลยแล้วกันนะแต่เดี๋ยวก่อนมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ดีกว่าอันเก่าของผมบ้างอย่างแรกเลยนะครับความแรงเนี่ยจะอยู่ที่40เนาะในอุตสาหกรรมซึ่งดีกว่าการสูญเสียความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่ 6% อันนี้ถือว่าดีเนาะใช่ไหมยิ่งน้อยยิ่งดีคิดว่านะอันต่อมานะครับโชค 35% ดีกว่าความแม่นยำ 45% ดีกว่าอีกควบคุมนะครับ แย่กว่าแต่ว่ามันห่างกันแค่ 2% ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ความเสถียรนะครับอยู่ที่ 45% โอ้ดีกว่าเลยฮะอันเก่านี่ <laughs> ลบ 5% อันต่อมานะครับน้ำหนักสูงสุด 10,000 กิโลจัดไปติดตั้งมาเรียบร้อยฮะเอามา คือก่อนหน้านี้ผมก็ขุดได้อันที่หนักกว่าอันเก่าของผมแล้วนะซึ่งสิ่งนั้นก็คืออันเดียวกันเลยครับที่ตีเหล็กแต่ว่าน้ำหนักสูงกว่าเล็กน้อยนะครับอันเก่าผมขายไปแล้วซึ่งขนาดก็ตามนี้ฮะนี่โอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ทำปกคลิปนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะมาเทสที่ขุดใหม่กันสักเล็กน้อยนะว่าจะขุดได้ดีสักแค่ไหนนะครับคือก่อนหน้านี้ผมเจออันที่เป็นระดับที่สูงค่อนข้างเยอะนะคือมันสังเกตได้ตั้งแต่ที่แถบแล้วครับไอ้แถบมินิเกมอะถ้ามันเป็นสีเขียวก็คือเป็นของพวกสีเขียวนะเนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ยอย่างเช่นแอปเปิลระเบิดอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในหมวดหมู่สีเขียวเนาะซึ่งก็คือธรรมดามันจะได้พวกนี้เลยแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอสีที่สูงกว่าสีพวกนี้เยอะมากๆนะอย่างเช่นสีม่วงเนี่ยสีม่วงก็เจอแต่ว่าไม่สำเร็จครับมันเล่นยากมากแต่สูงกว่าสีม่วงมีไหมมีครับก็คือสีทองนี่สีทองผมก็เจอและสีทองก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเจอสีแดงอีกแต่ขุดไม่ได้ <laughs> ขุดไม่ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอไหมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ผมจะไปขุดเนี่ยมันเกี่ยวไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเจอตรงบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะนี่ครับบริเวณที่ผมพูดถึงก็คือตรงบริเวณนี้ฮะนี่ฮะบนต้นไม้บนต้นไม้เลยอันนี้พูดจริงๆเผื่อใครอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันขุดได้เหรอมันขุดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะตรงนี้ที่หนึ่งนี่เห็นไหมขุดได้โอ้โหเป็นสีเทามาเลย แต่ตรงบริเวณเนี้ยมาเยอะนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะเจอบ่อยมากๆเดี๋ยวผมจะนั่งขุดไปสักพักแล้วกันนะครับว่าจะเจอสีม่วงสักอันไหมหรือสูงกว่านั้นก็ดีหน่อยนั่งขุดแป๊บหนึ่งอุ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยง่ายขึ้นง่ายขึ้นเยอะเลยคืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยโปร่งใสด้วยโปร่งใสซะด้วยอุ้ยโอ้หัวโจรสลัดครับโอ้โหหลักร้อยกว่าโลโอ้โห โอ้ยผมยังขุดไม่เต็มเลยเจอแล้วแต่ตอนขุดนี่ผมก็สังเกตได้แบบชัดเจนเลยนะครับว่าพวกระดับที่ต่ำกว่าแรเนี่ยโอ้โหขุดง่ายมากขุดง่ายขึ้นเยอะเลยและจบเร็วด้วย 2-3 ขุดนี่ก็จบแล้วเร็วมากๆนะครับแล้วก็ ไอเทมที่ขุดได้ก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปลองที่เกาะเกาะไหนดิเอาเกาะลอยฟ้าเอาเกาะลอยฟ้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไปขุดที่เกาะนั้นกันดูนะครับว่าที่ขุดอันใหม่ของผมเนี้ยจะ work ไหมแล้วจะขุดอะไรได้บ้าง ทุกคนคือไอ้เกาะลอยฟ้าอยู่ดีๆมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยผมจำได้ว่ามันจะมาถัดจากตรงบริเวณนี้นะเนี่ยเกาะน้ำแข็งเนี่ยอยู่ดีๆชื่อก็หายไปเลยนะครับหรือว่ามันเป็นอีเวนต์มาเป็นช่วงๆไหมก็เป็นไปได้นะไหนๆก็ไม่เป็นไรมาที่เกาะนี้แหละขุดที่เกาะนี้ก็ได้ เอาตรงบริเวณนี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขุดได้แต่อันที่ยากๆนี่ไงอย่างเช่นอันนี้ไง โอ้เล็กเล็กจัดครับของผมไม่ไหวแน่เลยโอ้ไม่ได้ครับโอ้โหขนาดที่ขุดอันนี้ ยังขุดยากหรือมันต้องเป็นที่ขุดเฉพาะจุดไหมเป็นไปได้ไหม <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ได้ที่ขุดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยจะไปหาอะไรกันต่ออีกก็ค่อยว่ากันแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม